โอเค โอเคครับเพชรสาม
อ่ะสวัสดีครับเพชรสาม
สวัสดีครับผมเพชรสามเพชรมวยไทยนะครับ
วันนี้ประเดิมปิดเกมเร็วเลย
ครับผม
โอ้พูดถึงรูปเกมหนะครับวันนี้วางเกมวางแผนมายังไงบ้าง
ก็วางแผนต่อยหมัดเร็วๆ ต่อยให้ไม่สุดหัวไหล่แบบต่อยให้แบบเร็วๆครับ แล้วก็ห้ามประมาทด้วยครับ ก็วันนี้ต่อยได้ดีนะครับ
อืมถือว่าปิดเกมเร็วพอใจไหม
พอใจครับ ดีใจด้วยครับ
ได้โบนัสไหมวันนี้
ได้ครับ
เอออันนี้คือเข้าวันมานี่คือต้องการหวังโบนัสเลยไหม
ใช่ครับ คือแบบอยากได้อะ <laughs> มันทุกทุกนักมวยทุกคนนะขึ้นมาต่อยก็อยากได้เหมือนกันครับ
พูดถึงการเจอกับเพชรนพเดชนะครับเจอกันมากี่รอบครับ
เจอมาสองรอบแล้วครับ อันนี้เป็นครั้งที่สามวันนี้ครับ
เป็นไงรอบแรกครับ
รอบแรกเอ่อชนะคะแนนครับ ที่อมน้อย แล้วก็รอบที่สองต่อยช่องเจ็ดชนะคะแนน แล้วก็มาต่อยวันนี้นะครับ
อืม
อืมย้ำชัยสามไฟต์เลย
ครับผม
แล้ว
ไฟต์ที่สี่จะมีไหมคู่นี้
<laughs> จะรังแกเขามากไปป่ะ
<laughs>
<laughs> หรือว่าฉีกคู่ไปก่อน
อืม
เอาพูดถึงน้ำหนักหน่อยวันนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสองครับ
ต่ำสุดเราทำได้เท่าไหร่
ต่ำสุดแบบลงสุดหรือว่าต่ำสุด
ลงสุดเลยครับที่แบบว่าเราชอบชอบเลย
อ๋อ เอ่อร้อยชอบร้อยหกครับร้อยหกร้อยเจ็ดต่อได้
ร้อยหก
ตอนตอน
สบาย
ร้อยเจ็ด
นี้ตอนนี้ยังลดได้อะ
เราได้ครับ
ร้อยห้าทำได้ไหม
ร้อยห้าก็มันยากนิดนึงครับ
ยากนิดนึงแต่เห็นบอกอยากแก้มือกับอเล็กเนี่ย
<laughs> ใช่แก้มืออเล็กอเล็กขึ้นมาร้อยแปดแล้ว
อเล็กขึ้นมาร้อยแปด
ใช่
อ่าถ้าเราขึ้นมาร้อยแปดเจอกับอเล็กเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็อเล็กผมก็ไม่มีสนใจแล้วนะครับ ผมทำอนาคตของผมแล้วครับ แล้วก็ถ้าเขาอยากต่อยมาก็ต่อยได้ขี่ต่อยช่องเจ็ดก็ได้ครับก็ตอนนี้ผมสบายใจแล้วผมมาต่อยที่นี่ครับ ถ้าอนาคตมาอยู่นี่ก็มาอยู่นี่เรื่อยๆนะครับ ไฟหน้าก็อยากต่อยมาอีกครับ
อืม
สนุกมากชอบมากครับ
มีอยากเจอกับใครบ้างไหมตอนนี้
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์นะครับ ผมเจอใครก็ได้ครับ
นี่มันคนไทย
อันนี้คนไทย
เป็นคนไทยไปแล้วเว้ย
วันนี้มี
ตอนเป็นคนไทยไปแล้ว
มีจุดไหนไหมครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงมีไหม
ก็มันต่อยเร็วเกินไม่รู้ว่าจะดูคลิปเป็นไงครับ ก็ก็ก็ไปซ้อมเหมือนเดิมครับห้ามประมาทแล้วก็กลับมาซ้อมดีๆครับ วันนี้ไฟต์แรกของเอ่อวะเพชรสามต่อยวันครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ถ้าเป็นรอบที่สองน่าจะแบบรู้สึกสบายกว่า
อืม
ขึ้นมามันตื่นเต้นเกินครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อยังไง อะไรประมาณนี้
อืม
น่าจะถ้าต่อยรอบที่สองก็น่าจะสบายกว่าครับ
ระหว่างซ้อมกับตอนชกเนี่ยอันไหนเหนื่อยกว่า
อ๋อซ้อมครับ <laughs> โอ้โหซ้อมจะไม่ไหวแล้ว <laughs> วิ่งตอนเช้าลดน้ำหนักโอ้โหซ้อมหนักครับซ้อมหนักแล้วก็เผื่อแบบมาต่อยดีๆครับ มีเนี่ยทุกคนก็ว่าแบบซ้อมหนักชกง่ายนะ <laughs> ประมาณนี้ครับ
เจ็บตรงไหนบ้างไง
ก็เจ็บนิ้วโป้งครับ
นิ้วโป้งอ๋อไปต่อยเขาเจ็บ
ครับผมต่อยมัดฮุกมัดฮุกครับหัว
อ๋อไม่ได้โดนอาวุธเนี่ย
ไม่ได้โดนครับ
เพชรสามครับโบนัสนี่เราจะเอาไปทำอะไรครับ
ก็เดือนนี้เป็นตอนที่อยากจ่ายค่าพิซซ่าให้พวกปัวทุกคนนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเจ็ดคนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็วันนี้เห็นบอกว่าก่อนสัมภาษณ์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาสัมภาษณ์ว่าอยากเอาโบนัสไปจ่ายค่าพิซซ่าให้พ่อแม่ แล้วก็วันนี้ทำได้ แล้วก็ตัวเองดีใจมากครับ
อ๋อ
อันนี้ผมถามนิดนึงครับผมรู้รู้รู้เกี่ยวกับตัวของเพชรสามน้อยมากจริงๆแล้วเรามีกี่เพชร
ครับ เรามีห้าเพชรนะครับเพชรหนึ่งเพชรสองเพชรสามเพชรสี่เพชรห้าครับ
อืม
เออ
เพชร
อืม
หน้าตาคล้ายๆกันด้วย
น้องเพชรสี่เพชรห้าเป็นคู่แฟนนะครับ
เออหน้า
อ๋อเป็นสี่สี่กับห้าเป็นคู่แฝด
คู่แฝดแล้วครับ
อ๋อไม่น่าหน้าเออทำไมคล้ายๆกันเหมือนกันหมดเลย
อันนี้ตามตาม
แล้วก็พีเพชรหนึ่งกับพีเพชรสองยังมาต่อยที่นี่เหมือนกันนะครับ
อื
ละอ๋อโอกาส
เออ อย่ารอพีเพชรหนึ่งกับเพชรสองมาด้วยถ้าสามเพชรมาที่วันโอ้วันเจี๊ยบ
ม
อ๋อ
ทำไมทำ
นี่อยาก
อ่ะพี่ก่อน
อ่าโอเค
อ้าวทำไมทำไมคุณคิดว่าเพชรหนึ่งเพชรสองควรจะมาวัน
อยากอยาก
ก็มันต่อยดีเหมือนกันนะครับ
อืม
ตอนนี้เพชรหนึ่งต่อยวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ช่องเจ็ดสีนะครับ
อืม
อืม
ขอให้ไฟนี้ชนะแล้วก็ถ้ามีโอกาสขึ้นมาต่อยวันก็ต่อยครับก็ผมเพชรสามนะครับผมอยากให้พีเพชรหนึ่งกับพีเพชรสองมาต่อยด้วย
อ๋ออยากจะให้พี่มาต่อย
ใช่ครับ
โอเคคืออยากจะมาทั้งตระกูลเลย
ใช่ทั้งสามเพชรเลยมาต่อยที่นี่สนุก
โอเคเขาต่อยสนุกอยู่แล้ว
เอ๊ะผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าทีถามไปยังนะเกี่ยวกับเรื่องนวมครับนวมสี่ออนเป็นไงครับสำหรับคุณ
ก็นวมสีอ่อนตอนแรกจะใส่ เอส ใช่ไหมพันมือเสร็จปุ๊บใส่ เอส มันแน่นเกินเปลี่ยนมันเป็นตัว เอ็ม แล้วก็รู้สึกแบบมันเล็กไม่เคยต่อยครับวันนี้ครั้งแรกครับแล้วก็รู้สึกแบบจะต่อยมาได้ไงมือเอ่อห้ามประมาทด้วยครับโดนต่อยแค่นิดเดียวก็ลงแล้วครับ
อ๋อ
ไม่ต้องไปใช้แรงแค่แบบเร็วๆอ่ะโดนตอนกล้ามก็เมาเลยครับ
อืม อืม ใส่แล้วเป็นไงครับมันต่อยได้คล่องขึ้นหนักแรงขึ้นไหม
ใช่ครับไทยรู้สึกแบบแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับมันไม่ใส่น้ำมันมวยด้วยร่างกายต้องสมองว่าโอ้โหวันนี้จะขึ้นมาต่อยครับต้องแบบเออไม่ใส่น้ำมันมวยอะไรแบบไม่ร้อนเลยอ่ะมันหนาวอะไรประมาณเนี้ยเราต้องกระโดดบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเออวันนี้ผมจะมาที่นี่ผมซ้อมหนักแล้วก็ผมมาเพื่อให้ชนะให้ได้นะครับอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม สองครับเออพูดถึงเนี่ยพูดถึงอย่างนวมอย่างนวมสี่ออนนะเปรียบเทียบกับนวมนวมใหญ่นะฮะน่าจะแปดออนนะเนาะคุณคิดว่าถ้าเกิดให้คุณเลือกคุณเลือกกับนวมไหน
น้องซีออนเลยกันซีออน
สี่ออน
ครับผมซีออนต่อยมันชอบ
อืม
เจอมวยมวยมวยหมัดอยู่แล้วด้วย
โดนกันได้ครับ เขาก็โดนได้ผมก็โดนได้เหมือนกันครับ
อ่าโอเค
อืมวัดไปเลย
ใช่วัดไปเลย
ชอบอยู่แล้วเรามวยบู๊เนี่ย
เฮ้ย
ชอบชอบชอบโดนชอบ
อืม
วัด
คืนนะครับ
อ่า
อืม
โอ้โหอ่ะ
โอเค
สุดท้ายนะครับฝากบอกถึงแฟนๆมวยที่เขารอเชียร์คุณอยู่วันนี้คนรอเชียร์คุณเยอะนะคุณรู้ป่ะ
รู้ครับก็ไม่รู้ว่าขนาดไหนครับ
อ่า อ่างั้นบอกไปเลยครับ
ขอขอบคุณเอ่อบอสชาทีนะครับที่ให้โอกาสผมมาต่อยแล้วก็ทีมงานวันลุมพินีแล้วก็ขอขอบคุณเอ่อป่าชุนพี่เดียพี่ยะแล้วก็พี่แชมป์แล้วก็ทีมงานเกตเพชรที่ให้โอกาสผมมาต่อยแล้วก็ขอขอบคุณพ่อนะครับพ่อที่สนับสนุนผมทุกครั้งนะครับที่ให้พ่อสอมเป็นผู้จัดการเป็นครูครับแล้วก็ขอขอบคุณมากๆพ่อด้วยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณมากๆที่มาเชียร์เพชรสามนะครับแล้วก็ไฟหน้าเอาไว้ตั้งชื่อเพชรสามทุกคนก็งงว่าทำไมถึงตั้งชื่อนายันเป็นตั้งชื่อจริงนะครับโอเคไฟหน้าไว้ตั้งชื่อเพชรสามครับขอบคุณมากๆครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงคุณพูดไทยโคตรเก่งเลยเอาผมขอฝรั่งเศสมั่งพูดถึงแฟนๆมวยชาวฝรั่งเศสคุณหน่อย
อ๋อไม่ <laughs> โอเค Merci à, à, à toute la France de m'avoir regardé. Si vous suivez ce live, bah merci. Euh, je m'appelle euh, Nahen Mohamed, mon nom de combattant c'est Petsam, Pet Muay Thai. Je veux remercier à tout le monde, ceux qui m'ont regardé, ceux qui m'ont encouragé, ceux qui m'ont donné de la force. Et merci. Merci à ma grand-mère qui doit me regarder. Merci.
แปลด้วย
แปลว่าขอขอบคุณเอ่อทีมงาน เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณยายด้วย ยายที่อยู่ฝรั่งเศสที่เชียร์ทุกครั้งนะครับ หกปีผมยังไม่ได้เจอยายครับ
อื
เออ
อ๋อโอเค
มขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก
ครับ
ขอบคุณครับอืม
แม่ ถ้าไม่แปลไม่รู้นะว่าขอบคุณยายด้วย